นั่นไง นั่นไงกูว่าแล้ว สัตว์กูดูมันอยู่นี่แหละดูมันอยู่นี่แหละ มันเหี้ยจริงๆ
ก็ว่าทำไม ทำไมหนูอยู่ดีหนูก็ตายโอ้เอาโปรมาแบกโอ้
ไอ้เหี้ยหน้าตัวเมียชิบหาย ดูไว้นะครับแรงแดงขี้กากนะครับผม
แดงแดงโปรแบกอะครับ
แคนทาทานแทนโนเหนือ ยู ไอ ดี เห็นชัดเจนนะครับหนึ่งสองสองสองศูนย์เก้าหกสามดูไว้นะ กระจอกชิบหายสว่าง ชื่อชัดเจน
คือพี่ปูเป็นต้นเกมเลย
อืมไอ้เหี้ยขนาดแรงแดงไอ้สัตว์ดังโดนสองเม็ดเลยมึงอ่ะ ไอ้เหี้ย นี่เอาเอาเอาเดี๋ยวโปรออกโปรออกมา โปรออกมา อ้าว เรียบร้อย อ้าวเอาโปรมานั่งแบกครับดูไว้เด้อ ดูไว้นะเอาโปรโปรมานั่งแบกแรงนะ
กันด้วย อุ้ย airdrop ตกตรงนี้ด้วย
โอ้เออออกไปเอาเนี่ย
อ๋อมันเรียกมันเรียก
ใช่เหรอ
ใช
ว้าเรียกเข้าเรียกเข้าในหินด้วยเป็นไงล่ะ
่
เดี๋ยวตาหน้านะเดี๋ยวพี่จะวิ่งมาก้อนหินก้อนนี้คอยดูแม่งจะเข้าไปยังไงคอยดูมันจะเข้าได้ปะถ้ามันบั๊กอ่ะ
<laughs> ไปเข้าท่า
เมื่อกี้เห็นมันแบบวิ่งนิ่งๆเลยวิ่งเข้าไปสบายใจเฉิมเลย
กระโดดปุ๊บโอ้โห หายวับ ไปกับหิน
<laughs> มาเอามีคนมาแล้วเอา ยิงเลย แหมนั่งนิ่งเลยเนาะ
เล่น เลยอะ
ไม่หันไม่ขยับไม่หือไม่อือเอาแล้วเอาแล้วหมุนแล้ว
เฮ้ย
หินว่ะเออเออใช่ โอ้โห เอา โอ้ เอาเอาจริงว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหจริงว่ะจริงว่ะจริงว่ะจริงนะไม่เคยเจอเลยไม่เคยเจอวิ่ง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 มามาอะไรเงี้ยเจอ โอ้โห แม่งกูต้องต้องต้องให้จี
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ็ม พี่ว่านะ พี่ว่าต้องให้ จี เอ็ม เนี่ยเอาก้อนหินออกละ จี เอ็ม มึงช่วยเอาก้อนหินออกให้กูหน่อย โอ้โห มันสุดยอดไปเลยนะ เอาปาระเบิดใส่เขาเหมือนที่ปาใส่กูดิฮัลโหล
ระเบิดหมดระเบิดหมดเลยทุกคน
โอ้ตอนนั้นมันปาถึงเราได้ไงอ่ะเอาแล้วเอาแล้วมันทำอะไรมันจะทำอะไรสักอย่าง
มันย้ายหินเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอาแล้วเริ่มมีการเคลื่อนไหว
ชักปืนชักปืน
เอ้ยโอ้โห เอ้ย เป็นไงล่ะ โอ้ยไม่รอด ไม่รอด